ปัญหาสายตาสั้นในเด็กยุคใหม่เป็นเรื่องที่ไม่ควรละเลย เพราะอนาคตอาจจะมีปัญหาโรคตาเกิดขึ้นตามมาได้ หรือถ้าปัญหาสายตาสั้นรุนแรงเนี่ยอาจจะถึงขั้นสูญเสียการมองเห็นเมื่อโตขึ้น สายตาเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญของมนุษย์เรา ซึ่งการดูแลรักษาควรเริ่มตั้งแต่อายุน้อยๆค่ะ ในยุคปัจจุบันเด็กไทยเนี่ยมีปัญหาและก็ความเสี่ยงในการเกิดโรคสายตาสั้นในเด็กเพิ่มมากขึ้น ซึ่งส่งผลต่อความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันของเด็ก ผลการเรียน และในเด็กที่มีสายตาสั้นเพิ่มวัยเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้ค่ะ เช่น ต้อหิน จอประสาทตารอกตามมาอีกมากมาย ซึ่งอาจจะทำให้สูญเสียการมองเห็นได้เลย โดยมีความเสี่ยงจากปัจจัยทางพันธุกรรม เชื้อชาติ สิ่งแวดล้อม และกิจกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของเด็กในยุคนี้ค่ะ เช่น การจ้องจอโทรศัพท์หรือใช้คอมพิวเตอร์นานๆ เพราะฉะนั้นปัญหาค่าสายตาสั้นในเด็กเป็นปัญหาที่ไม่ควรละเลยหรือว่ามองข้ามนะคะ ซึ่งวันนี้ที่ดร.อุ้ยอายคลินิกนะคะ เรามีนวัตกรรมเลนส์ทางเลือกที่มีประสิทธิภาพและการตรวจวัดสายตาโดยจักษุแพทย์ที่สามารถช่วยชะลอค่าสายตาสั้นในเด็กได้ เด็กที่มีปัญหาเรื่องค่าสายตาสามารถสังเกตเบื้องต้นได้ง่ายๆนะคะ เช่น การหยีตา ปวดหัวบ่อย หรือว่ามองไม่ชัดเจน หมอแนะนำให้ผู้ปกครองเนี่ยพาลูกๆหลานๆเนี่ยไปตรวจค่าสายตาก่อนวัยเข้าเรียน และต่อเนื่องเป็นประจำทุกๆปีนะคะ ยิ่งพบความผิดปกติเร็ว ยิ่งควบคุมหรือชะลอได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ป้องกันการเกิดโรคตาต่างๆ รวมถึงตาขี้เกียจ ซึ่งเป็นโรคที่แก้ไขไม่ได้ค่ะ หากได้รับการวินิจฉัยช้านวัตกรรมเลนส์แว่นตาที่ช่วยชะลอการเพิ่มสายตาสั้น ซึ่งมีงานวิจัยรองรับว่าช่วยชะลอโดยเฉลี่ยได้ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีมีประสิทธิภาพ เพราะด้วยเทคโนโลยี ฮอล ที่เป็นกลุ่มเลนส์ขนาดเล็ก หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด เลนส์ที่กระจายตัวเป็นวงแหวน สิบเอ็ด วง ออกแบบมาเพื่อให้แสงโฟกัสตกภายในลูกตา จึงช่วยชะลอไม่ให้กระบอกตาเด็กเนี่ยยาวมากขึ้น จึงถือเป็นความคุ้มค่าในการซื้ออนาคตให้น้องๆอีกด้วย